สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรองเท้าคู่นี้นะครับ Asics Glideride สาม แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงรองเท้าคู่นี้กันนะครับ ผมมี disclaimer นิดนึงครับ รองเท้าคู่นี้นะครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทางแบรนด์ ASICS ได้ส่งมาให้ผม เขาบอกว่าแบงค์เอาไปซ้อมนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้จ่ายหรือว่าใดๆทั้งสิ้นให้ผมมารีวิวหรือว่ามาพูดถึงรองเท้าคู่นี้นะครับ เรามาพูดถึงกันดีกว่าครับ ผมขอสรุปง่ายๆจากประสบการณ์การวิ่ง หกสิบ กว่ากิโลที่ผ่านทั้ง long run tempo แล้วก็พยายามดันไปโซน ความเร็วสูงๆที่เกือบแตะ interval แล้วนะครับ สรุปง่ายๆเลยว่ามันทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นไปแตะโซน interval แค่นั้นแหละ ผมมองว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารองเท้าวิ่งคู่แรก หรือว่ารองเท้าวิ่งที่อยากมีแบบคู่เดียวแล้วก็ทำได้ทุกอย่างคู่นี้คือตอบโจทย์แบบไม่ต้องคิดเลยนะครับ มันให้ความนุ่มอย่างลงตัวแบบพอดี แล้วก็มีความ responsive หรือว่าความที่แบบอารมณ์แบบนุ่มเด้งอ่ะผมไม่อยากพูดนุ่มเด้งนะครับ คือมันไม่ได้แบบส่งเราขนาดนั้น แต่ว่าคือนุ่มแบบไม่ยวบตบมาแล้วก็ส่งเราไปตบมาแล้วส่งเราไปอย่างพอดีนะครับ แล้วก็มีความมั่นคงมากๆ จากการที่หน้ากว้างนะครับ แล้วก็มีแผ่น อี วี เอ base อยู่ตรงนี้ช่วยเสริม structure ของรองเท้าให้วิ่งได้อย่างมั่นคง ฉะนั้นวันไหนที่คุณขาร้อยมาเนี่ย ฟอร์มการวิ่งอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นในวันนั้นนะครับ คู่นี้คือมันจะช่วยคุณในการ support ทุกจังหวะการลงลงเท้านะครับ ทั้งความนุ่มอย่างลงตัว responsive กับความมั่นคงที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ เวลาวิ่งคือมัน smooth มากๆนะครับ มีรองเท้ามีความ rocker shape อยู่นะครับ smooth ตบส่งเราหน่อยนึง แล้วก็ไหลๆนะครับ คู่นี้วิ่งสนุกนะครับ ผมชอบมากๆ และที่สำคัญคือ support ค่อนข้างดีเลยฮะ ตัว insole นะครับก็ให้ความนุ่มแบบแนวรองเท้า Daily Trainer รองเท้า support นะครับ Heel Cup นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ ล็อกดาวน์ดีมาก แล้วก็นุ่ม support นะครับ ลิ้น ก็แนวแนว traditional นะครับ ก็มีตัวเนื้อโฟม support นะครับ ส่วนตัว upper นะครับ ข้างในก็ support มาเต็มนะครับ คู่นี้ถ้าใครชอบแบบรองเท้าที่โอบเราแบบทะนุถนอมเนี่ย คู่นี้ก็คือดีนะครับ upper เขาก็ระบายอากาศได้ดีมาก จะใส่เดินทั้งวันก็ใส่ได้ครับ ผมลองมาแล้วนะครับ ใส่ผมใส่ long run บ่อยมาก ไม่เคยมีความรู้สึกเท้าร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ คู่นี้ดีเลยสำหรับคนที่ โอเค อาจจะมีรองเท้าเยอะ แต่ก็ไม่ได้อยากซื้อรองเท้าเยอะนะครับ อยากได้ทนทนนี่พื้นรองเท้า ผ่านมา หกสิบ กว่ากิโลไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ โคตรทน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ข้อดีมันเยอะก็จริงนะครับ แต่ข้อปรับปรุงก็ควรมีนะครับ คู่นี้เนี่ยรุ่นถัดไปผมอยากให้เขาพัฒนาเรื่องการยึดเกาะสำหรับการวิ่งในวันที่หลังฝนตกหรือว่าพื้นเปียกนะครับ ถ้าใส่ในวันที่พื้นเปียกนะครับ เราอาจจะต้องใช้สมาธิในการลงเท้านิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น พื้นแบบปกติทั่วไปนะครับ คู่นี้ไม่มีปัญหาเลยครับ คือก็ยึดเกาะค่อนข้างดีครับผม สุดท้าย sizing ใครที่กำลังมองหาคู่นี้อยู่ ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ ดู ซี เอ็ม ได้เลย ใส่สบายนะครับ ก็ข้างหน้ายังมี room อยู่นะครับ จบกันไปแล้วครับผมสำหรับการพูดถึงรองเท้าคู่นี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ตอนนี้นะครับ ราคามันคุ้มมากๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ